ไปกั้นเขียดน้อยฮะ
การนำให้นาตามดินทรายเนาะ
โดยมันสิมีแบบห้องน้ำในไหนาเขาหั่นแหละ แล้วมันก็มีเขียดน้อย
อ๋อขายบ่อีหล่ะหรือว่า
บ่
มาพอได้กิน
โดย
พอบ่ได้ซื้อเขาเนาะ
มาอ้อม
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่ทุกคนนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาวบ้านป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับบ่ยาวในตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ อ่าบดๆพี่น้องเอ้ยอากาศดีๆเย็นๆเนาะก็ถือว่าอากาศ อ่า ดีใช้ได้พี่น้องมื้อนี้เพราะว่า เมื่อเช้านี้ฝนตกพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ตกเป็นบางช่วงบางจุดเนาะบางหม้องก็ อ่า ตก กระหน่ำลงมาบางหม่องก็บ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ทั่วฟ้าทั่วดินเนาะในตอนนี้บ่ยาวก็อ่าเพราะว่าได้มาทาง หมู่บ้านโนนสันก็ได้สิแวะมาอัปเดต ครอบครัวของอ่าแม่น้องอ้อม ให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับครอบครัวของแม่น้องอ้อมนี่ก็ถือว่าโดนนานพอสมควรพี่น้องเอ้ยก็หลังจากที่อ่าบ่ยาว ได้อ่าซื้อ ดินบล็อก พันห้าแล้วก็ทางบ่เตียงทองได้ซื้อ เสาเนาะสิบห้าต้นที่มีทั้งเอื้อย ซื้อปูนพี่น้องเอ้ยแต่ก็ ยังอ่าบ่มีการเคลื่อนไหวเนาะในตอนนี้ก็ฝนตกบ่แม่น ดินบล็อกเป็นหยังเปื่อยเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ยสิเป็นตาได้ก่อได้ตั้งอยู่บ่เอ้า
เอาสบายดี
ไปไสแม่ อ๋อโดยโดยแม่น้อมพี่น้องเอ้ย แล้วก็มันมีพายุเข้ามาเนาะพี่น้องในตอนนี้ มื้อบางใดบางหนึ่งนี่จนว่า เรือนซานแต่หลังคานี่ จนไปพี่น้องเอ้ย อ่าเสียหายไปหลายหลังคาอยู่เนาะ จังไดก็อ่ะ ไปเบิ่งไปชมแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางบ่ยาวและก็ครอบครัวของบ่ยาวทีมงานโดยตลอดมาเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย ไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ผู้พี่น้องเอ้ยจักสิแม่นต้นหยังเนาะ สงสัยสิลงมืออ่าพายุเข้าอะนะพี่น้อง กลเลยเนาะป๊าโธ่ส่วนหลังคาเรือนซ่านหลังนี้ก็จนว่า ไปข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็เสียหายหลายอยู่เด้อนี่เนาะ อืม ป๊า มันยกยอไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปข้างหนึ่งเลยเนาะ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้ทันมุงแล้วเด้เพิ่นมุงแล้วเลยพี่น้อง แต่เสียหายไปหลายอยู่ มากะเพราะว่าบ่ได้มีอ่าของต้อนของฝากซ้ำมื้อนี้เพราะว่า มาแบบบ่ได้นัดบ่ได้หมาย เดี๋ยวช่วงตอนแลงก็แม่นอ่า กลับลงไปหาทาง เฒ่าพ่อคือเก่าพี่น้องเอ้ยสำหรับครอบครัวของเฒ่าพ่อนี่ก็ของบ่าวยาวเองนี่แหละเนาะ ก็ยัง เจอวิกฤตอยู่ตอนนี้ แม่นเปื่อยเบิดแล้วบ่ สิได้เป็นแต่ก่อ <laughs> สิได้เป็นแต่ตั้งเสาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อ่า เอ้าสบายดีน้องอ้อม
โดยสบายดี
เอ้าคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้สิไปไส
บ่ได้ไปไสอยู่เรือน
บ่ได้ไปไสสิอยู่เรือน เอ้า เอาล่ะนี่ไมค์ก่อน คือเห็นแม่ขี่รถถีบน้องแนงน้องแนงน้องแนงไปไสมื้ออะ
พู้นไปพุ่นแล้ววะ
เลาไปหยัง
จัก
เลาบ่ได้บอกบ่
บ่
อ๋อคิดอยากไปก็ไปเลย
โดย
มื้อนี้คือเกลี้ยงอันอาบน้ำอาบในบ่ได้ไปเวียกเนาะมื้อนี้
โดย
แต่งตัวนึกว่าเพิ่นสิพากันไปเที่ยว
บ่ได้ไป
หรือว่าไปตลาดตะลีมาบ่
บ่
บ่ได้ไปไสเลย
โดย
นอนในเรือนมันตก
อ๋อ
มันตกกะนอน
<laughs> อ๋อ
มันหนาว
ฝนตก
มันตกแฮง
เบิดแล้วอ้อยบัดนี้
โดย
บ่ได้ตัดแล้วบ่
โดย
อืม แล้วเรือนชานอัน ของน้องกระแตเพิ่นเดะบ่ได้ไปต่อเติมอีกบ่ คือว่าพายุเอาลงอีกแล้ว
ยังบ่รู้แหละอันนี้ช่างเพิ่นบ่ได้ไปเฮ้ย
โดยยังดีของเจ้ายังบ่ได้ตั้งเนาะ
โดย
<laughs> อ้าพี่น้องเอ้ย จนว่าไปไปเบิดหลังคาตัวนั้นทั้งว่าไป ประมาณจักโมงล่ะ
ไปแล้ว เจ็ดโมงครึ่ง
เจ้าเห็นอยู่บ่ตอนตึ้มอะ
บ่
ได้ยินแต่เสียงต้นบกซื่อๆ
จน
อ๋อต้นบกบ่ที่ว่าก้นลงน่ะ
โดย จนมันเซาตกพู้นแหละลงมาส่องเบิ่ง
อืม
เห็นหลังเยื้องไปเบิ่งเห็นหลังคาเขาตกใจ
ฝน
แล้วก็
ฝนนี่แรงบ่มื้อนั้นน่ะ
บ่
มี
มีแต่ลม
มีแต่พายุลมซื่อๆ
โดย
หลายนะ
ห่มหัวกุด
อ๋อลมหัวกุด
ลมมาบัดเดียวบักแรงนะ
นี่ดีกระตูบน้อยเจ้ายังบ่ได้ไปไสเนาะ
เฮา
ลมมันเตะไปทางนี้แล้วบ่นี่
มันมาแบบนี้
อืม
มันไปทางพี้
ของเฮาก็ถึงเฮาจนไห้เฮาเห็นเฮาย้าน
เอ้า <laughs> มันเป็นน่ากลัวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยน่ากลัวน่ากลัว อากาศก็ดีเนาะบ่ได้ไปหาอยู่หากินเลยมื้อนี้
ว่าสิไปแหย่ไข่มดแดง
คืออยู่ได้น้องเอ้ยมื้อนี้มันแบบอากาศมันบ่ค่อยอบอ้าวปานใดมันกัดก็คือสิเจ็บอยู่บ่ส่ำช่วงร้อนมันแสบ
จักจักโมงแล้วสิไปยามมันค่ำ
ไม่ สี่โมงห้าโมงก็ได้ตอนนี้
<laughs> บ่ได้ไปแล้ว
แหมบ่ได้ไปซ้ำ
มันค่ำแล้ว
ไล่หยังจะกิน
ปลาทูสาวบุญซื้อมาต้อน
มื้อนี้เอื้อยเรามาแล้ว
โดย
อ๋อเอื้อยบุญมาแล้วมื้อนี้
เรามาก่อนหมู่
โดย
มาก่อนหมู่เลย
เลย
เรามาแต่เช้าพู้น
มาแต่เช้าอีก
มื้อพายุนะก็มื้อวานนี้เราก็มาแต่เช้า
<laughs> อืมก็บ่ได้พ้อบ่ได้เจอทางน้องแต่เหิงเนาะดินหลอกดินบล็อกก็ฝนตกลงมันเปื่อยเบิดแล้วบ่ <laughs>
มันถึงอยู่ทางเทิง
อืม
มันตกเบิดมื้อจนฮอดสิบเอ็ดโมงมันจั่งเซา
มื้อนี้นะ
โดย
แม่นซะติ
<laughs>
แม่นบ่มันตกช่วงเช้าช่วงสายๆหน่อยมันก็เซาแม่นบ่
แปดเก้าโมงแล้วมันเช้า
มันฝนยังนอนบ่ตื่นซ้ำ
อืมอากาศดีเลยแหล้วเนาะเรือนชานก็แอ้มใหม่บ่น้องหล้า
โดย
แอ้มใหม่เนาะเฮ็ดใหม่โอ้ใกล้ขึ้นเรือนแล้วไก่กาก็ครบอยู่บ่
โดย
ยังเบิดทุกตัวบ่ไก่ก็
โดย
บ่ได้เสียแล้ววะ
บ่ได้เสียแหล้ว
เอ้าสบายดีแม่
จะสบาย
เมื่อกี้นี่เห็นปั่นรถถีบน้องๆๆๆๆๆไปอยู่กินนี่ไปทางใดกินนี่
ไปบอกรถเขาไทยอันที่ให้
อ๋อ
ปลูกมันเด้
เจ้าสิปลูกมันบ่โอ้ปลูกใช่น่ะปลูกใช่น่ะอ๋อไปเบิ่งแหน่น้องอ้อม
ปลูกในเดินนี่แหละ
ว่าจำไม่อื่นของเขา
อืมน้ำจนอังเนาะ
โดย
พอดีแล้วมันตกใส่ตัวนี้เจ็บเลยนี่ใช้ตัวไหนตัวนี้บ่คือตัวนี้
โดยตัวนี้แหละ
เวิ้งนี่บ่
โดย
อ๋อ
ไถไร่หนึ่งพอได้ปลูก บัดยามเวลาว่างก็พอได้โกนบัดมันใหญ่
อืมดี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 
ไถก็บ่ได้หลายดอกมันเป็นดินเขานำ
ปลูก ทุกปีบ่อีหล่ะ
โดย
ปีกายนี้เจ้าก็ปลูกบ่
ปลูก
อ๋อ
ปลูกแต่บ่ได้ก่น
เอ้าปลูกเฮ็ดหยังปลูกบ่คน
ขายก่อน ขายตอนมันยังน้อย
เอาขายแบบอ่ายกเป็นสวนเลย
โดย
อ๋อ
แบบคุมหญ้ามันบ่ไหวหั้นเดะ ต้องได้เสียหญ้ามัน บัดนี้บ่ไหวก็ได้ขาย
อ๋อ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 โดยอันนี้คือหลังหลังคาเนี่ยมันปลิวมาบ่หรือว่า
โดยเพิ่นเก็บมากองไว้นี่แหละ
แต่ตัวนั้นน่ะมันปลิวไปติ
พู้เพิ่นเก็บมาตั้งแต่ป่ามันอยู่พู้นพู้
อ๋อไปไกลดีเด้อนี่เนาะอันตรายเด้อพี่น้องเอ้ยเวลาพายุเข้านี่พายุอ่าหัวปียับมันก็สิถล่มอยู่เด้อ หม่นเลย
มันบ่ได้มีฮอดฝนซ้ำมื้อน่ะมีแต่ลมอย่างเดียว
มูลค่าก็เสียหายหลายเติบอยู่พี่น้อง อืม ปลูกแบบบ่ได้เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนบ่อีหล่ะ
บ่
ไล่เอา
โดย
<laughs> เผาเอาแล้วเนาะ
มัน มันบ่ค่อยมีงัวดอก
<coughs> อืม
มีงัวก็มีแต่เถียงนั่นแหละมีสี่ห้าโตวนี่
เอาเผาเอาเนาะเพิ่นก็เพอเพิ่นก็เบิ่งอยู่ติงัวเพิ่นก็บ่
โดย
กำลังอ่าวางโครงการสิปลูกมันพี่น้องเอ้ย แม่นแม่นในเขตนี่เนาะค่านี่ปานนี้นะนี่
โดย
มันสิปีของเก่ามันอยู่ มาช่วงเฮ็ดนาได้ซะแสดงว่าหม้องนี้สิเฮ็ดอยู่บ่
บ่ปลูกมันค่ะนี่แหละมัน
ตัวนี้น่ะบ่ได้บ่ได้เฮ็ดนา
โดย
ปลูกมันถิ้มเลยตัวนี้
มีแต่ทางนี้แหละ
อืม
ทางนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดแล้วว่า
ดินดง อืม ดินดงดินทรายก็ป๊าเผื่อได้ตั้งเรือนตั้งชานมันก็สิ ละลายไปเบิดแหละ
โดย
ไหลไปเบิดแล้วจักหน่อยนี่
มีแต่สิเจือนขึ้นไว้แหละ <laughs> แล้วก็เอาบล็อกมาแอ้ม
ตักขึ้นไว้ แล้วก็อ่าเฮ็ด ไม้แป้นน่ะมีไม้แป้นนี่แหละก็เอาไม้แป้นมาขังเอาเด้อ
โดย
มันจั่งบ่ไหลไปเนาะเวลาฝนตกลงมา ไหลให้มันไหลน้อยออกไปที่สุดนั่นแหละ อ้อมๆๆๆไว้ กบเขียดบ่ได้ร้องปะโทบ่น้อง
บ่
ยังบ่ฮอดยามมันบ่
<laughs> บ่ได้ไปก้านนี่แหละ
<laughs> ไปก้านอยู่บ่เคยไปก้านอยู่บ่
เคยอยู่
อืม
ว่าสิไปอยู่มื้อแลงนี่
ไปมื้อแลงเลย
โดย
ว้าว
ไปกับเอื้อยเพียงหลังหั้นดอก
บ่จักอยู่บ่ตาเขียด
รู้จักเคยไปก้าน เคยไปก้านตั้งแต่เจ็ดปีพู้น
ย้านว่าจักก็จักแต่เอามาใส่ของแล้วจั่งเห็นตาเขียดบ่
<laughs>
ย้านตอนอยู่ในเรือนนี่ยังบ่จักนะ <laughs> บ่หยอกซื่อๆเนาะ
รู้จักอยู่
มันก็ง่ายๆหนึ่งดอก
เคยไปก้านนำพ่อตั้งแต่อายุยังเจ็ดแปดปีพู้นแหละ
บ่ง่าย บ่
โดย
โอ้ เคยกันกบกันเขียดอีกเนาะธรรมดาอ้อ
ไปก้านอึ่ง
อึ่งก็เป็นบ่
โดย อึ่งเออก้านยากดอกอึ่ง <laughs> ถ้ามันมี
อืม
มันอยู่แคมน้ำโลด
ก้านมาแล้วก็เราหักขาบ่อึ่งนี่
บ่ได้หักค่ะ
บ่ได้หักติโอ้แสดงว่ามีประสบการณ์ไปอยู่ซั้นเนาะ
โดย มีแต่จับใส่ของนั่นแหละ <laughs> เพื่อ
<laughs> คักเลยพี่น้องเอ้ยการอึ่ง อึ่งอ่างตัว อึ่งตัวเดียวฮ้องขับเบิดโคกนะ
<laughs>
<laughs> ไปไกลบ่ไปไกลบ่กัน อึ่งอะ
ไกล ไปพู้นแหล้วพู้นหนองเขา
อืม
แถวนี้มันบ่ค่อยมี
ญาติกันแซวแซวแล้วเนาะ ญาติอึ่งพี่น้องเอ้ย ญาติอึ่งญาติอึ่ง
มื้อนั้นก็ไปก้านเขียดกับเอื้อยเถียงหลังหั้นแหละ
อืม
ไปก้านเขียดน้อยกับเพิ่น
ก็เอามาเฮาเอาน้ำห้วยบ่
โดย
น้ำห้วยได้เขียดน้อยเนาะ
ตามไร่นาไปทางนี้ไปกั้นเขียดน้อยฮะ
การนำให้นาตามดินทรายเนาะ
โดยมันสิมีแบบห้องน้ำในไร่นาเขาหั้นแหละ แล้วมันก็มีเขียดน้อย
อ๋อขายบ่อีหล่ะหรือว่า
บ่
มาพอได้กิน
โดย
พอบ่ได้ซื้อเขาเนาะ
มาออมกิน
อืมมุกก็คักเลย
โดยแต่มันบ่ได้หลายหมู่กะ มันได้เทื่อใดก็ทีละน้อย มาออมใส่ผัก
อันโจ้อันบ่ได้เฮ็ดเรือนอันน้อง ทางอันไทยเอื้อยเพิ่นนั่นแต่หึงแล้วบ่ล่ะ
สี่ห้ามื้อแล้วบ่
สี่ห้ามื้อแล้วบ่ได้ไปเวียกนี่ประมาณจักมื้อแล้วนี่
ก็ตั้งแต่พักเรือน
อ๋อ
ใหญ่เรือนแต่พู้นแหละ
บัดสิได้เฮ็ดต่ออีกเนาะ
โดย
เพราะว่าหลังคามันปลิวไปอีกแล้ว แต่ตกใจพี่น้องเอ้ย พายุเข้า อันในในบ้านนี่มีแต่อ่านี่บ่สองหลังนี่บ่หรือว่ามีของคนอื่นอีก
โดยก็เถียงพ่อเฒ่าหั้นแหละ
อ๋อ
มันเพิ่งออกไปหน่อยเดียวเนาะ
อันนี้ยังว่ามันเถียงเนาะ ยังว่าจั่งใดมันก็ สิลงอะนะ
มื้อนั้นเพิ่นก็มันมานอนว่าฝนตกแล้วเพิ่นมานอนฟังเสียงอึ่งบัดลุกขึ้นมาบัดเอ้าสังกะสีหายเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าสังกะสีไปไสหมดแล้วแล้วว่ะ
แต่ตัวนี้ติมันเสียหายมูลค่าหลายเนาะมันเรายังบ่ได้ขึ้นไปนอนขึ้นไปซนไปเซาเลย แต่ยังเถียงยังว่ามันมันมันใกล้สิร้างแล้วตัวนี้ มันใกล้สิร้างแล้ว ว่าตัวนี้ติ พอดีฝนตกลงมาใส่นี่จักเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่ก็แม่นเจ็บนะดินหม้องนี้
โดย
ไปซะอีหล่ะไปหาแม่ก่อน
ตกลงหลายใส่หลายเทื่อนี่ก็พอดีแหละน้อยลงเลย <laughs> มันสิต่ำลงเลยแล้วบัดนี้ มันสิบ่สูงส่ำตัวทางหน้าแล้วบัดนี้
บ่ดอก โสตก มันสิเปื่อยเบิดแหล้วเนาะ ดินบล็อกกะ มันเจ็บแน่ใครก็บ่เจ็บนะ จั่งใดมันเจ็บห้วย ลมมานี่มันบ่ได้กลนเอาแต่หลังคาเด้อ มันกลนเอาฮอดเสาไว้นำเบิ่งเป็นโครงห้างไปเลย <laughs> ไปตัดให้ผมให้คืออัน หัวลาย
แม่เพิ่นนี่แหละตัดให้
แม่เองเลย
โดย
โอ้สง
ไปตัดอยู่ร้านก็สิบพันพู้น
สงสัยอัน สร้างเรือนบ่แม่นสร้างตัดผมเนาะ
<laughs>
สร้างไผสร้างมัน
สั่งไปสั่งมัน
<laughs>
ตัดผมก็พอได้อยู่ดอกตัดแล้วแบบ
ลายแบบนี้แหละ
อยู่เราก็ได้คือกันนะเราก็แต่สิออกมาแบบทรงนี่บ่รู้แหล้ว
<laughs>
ก็สมควร
ลายแบบนี้เลยแหละ
ผู้ใดมาเนาะ บ่จันบ่พี่น้องเอ้ย
เลื่อนรถไฟ
<laughs>
แม่นบ่ได้บ่จัน
แม่นอยู่
สภาพรถมันคือเปื้อนค่ะ
อ่าโย่
บ่ได้ล้างจักเทื่อบ่
บุขี้ตมเลยแหละ
ฝนมัน ฝนมันตกเด้ฝนมันตกฝนมันดิน
มื้อใดฉันบ่าวเตียงทองเพิ่นได้กลับลงมา
อืมยังยังบอกบ่ได้เนาะอ่าหาเว้าไปหลายยังบ่อยากเว้าไปก่อน
แม่น
โดยมันก็มันเป็นเรื่องของราชการเราบ่อยากเว้าหลาย
ปกติเคลียร์ได้ก็คือได้เนาะนี่เคลียร์บ่ได้เลยบ่
โดย ก็จั่งว่ายังยังยังบ่เว้าอะนะ
อืม
โดยมีแต่พู้นแหละฮอดมื้อเพิ่นออกมาแล้วก็จั่งว่ากันอีกที <laughs> บ่โดนดอก
รอฟัง อืม บ่ฝากความคิดถึงเพิ่นแหน่เด้อบอก
เพราะว่า โดย
เพิ่นรักษาสุขภาพแหน่บ่คิดหลาย
<coughs> อืม โดยโดย
เป็นห่วงคือกันทางนี้ก็ได้
โดย
ตกใจได้ยินข่าวก็โอ้ยสร้างเป็นน้อยคนเฮาผิดพลาด
ว่ามันเป็นมา
อืม
หยังคือกัน
ชีวิตไผชีวิตมัน
แม่นแม่น
ความประมาทคือว่าแหละไผก็ได้คิดว่าตัวเองเก่งก็บ่มีไผเก่งทุกด้านดอกเนาะ
มันบ่มีไผเก่ง
อืมบ่มีไผเก่งทุกด้าน
เรื่องอ่าอุบัติเหตุเรื่องอ่าใช้ขับรถ
แม่น แม่นแหละ
แต่ละคนบ่มีไผเก่งแต่ว่าไผสิอ่าให้มันเกิดขึ้นน้อยเท่านั้นแหละแต่มันเกิดแทบทุกคนแม่น
บ่มีไผเก่ง มีแต่เราระมัดระวังเอาเองอืมระมัดระวัง
บ่มีไผที่สิบ่เกิดเด้อ
คือว่า เกิดเบิดทุกคนแหละ
ทุกคน
ทุกคนอยู่ในโลกนี้
แม่น
พลาดกันทุกคน
แต่เรานี่ก็
ยังเห็นแล้วแม่นบ่
ฮะ
ยังเห็นแล้วแม่นบ่
โอ้เกือบแม่น
เกือบ
<laughs> เกือบแม่นว่าได้นะโมพู้นแหละเราก็ได้เห็นแล้วเราก็
ดีแล้วยังบุญบุญยัง
สะ โดย
ทำบุญหลายๆ
แต่ว่าเราบ่ได้ไปอ่า
บ่าวเตียงทองเราก็ทำบุญหลายแล้วชีวิตเรายัง
โดย เราก็บ่ได้ไปบวกกับไผเราก็
บ่บาดอ่า
บ่ได้ไปปะทะกับผู้ใดนะแต่มันมันดีหม้องนี้
อืมแม่น แม่นแหกโค้งเองบ่
แต่มันเสียแม่นเสียหายกับ
รถเจ้าของ
รถเจ้าของ
ก็ดีอยู่
แม่นสามพลิก
ยังบ่ได้อืมฟ้าสามพริกบ่
สามพลิกตอนน่ะ
แต่คนน่ะบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังคนอยู่ในรถสามคนก็มันถูกจังหวะที่บ่ถูกหั้นแหละ
โอ้ นั่นแหละมัน
แม่นๆมันบ่ถูกล็อกมันนั่นแหละ
เออเราทำบุญหลายก็ได้นี่แหละชีวิตของเราก็มีมีมีแนว
โดย กลิ้งหลุมกลุ่มไปคือหมากหินนี่นะ
คุ้มครองโอ้
แหกโค้ง
ชีวิตของเราชีวิตมีเฮามีทำบุญหลายก็มีแนวคุ้มครองเฮา
นะมัน
แบบเวลาแหกโค้งเนาะ
โดย
<laughs> มัน
<laughs>
โอ้
อันตราย
บ่ตายก็พิการหมดแล้วแน่ว่าสามพริกอันนี้ยังสภาพยังอยู่ดี สภาพยังแข็งแรงดีคือเก่าอยู่บ่ได้บาดเจ็บตรงใดหรอวะ
แม่น ก็บ่เดะเราก็บ่ได้ซักหืดซักยาเลย
บ่
อะ
ป้า มีแนวดีมีแนวป้องกันดีอยู่ซั่น
บ่นะมันบ่ถูกจังหวะมันซื่อๆกับกับบ่บุญนั่นแหละสามคนอยู่ในรถ
เออ
แต่เราเป็นคนขับ
อืม
สามคนในรถแล้วก็แต่ทางบ่บุญเพิ่นไปอยู่ไปซักหืดซักยาเราบ่ได้ไปเลยแต่คุมื้อนี้
บ่ได้ย่างได้หยังแล้ววะ
เจอ ฮะ
บ่ได้ย่างบ่
บ่ได้ย่างเลยย่างย่งคือเก่ากลับมาเฮ็ดเวียกงานคือเก่าอีกนะ
แม่
<laughs> สินะปกติสินะ
โอ้ คือว่ามีแนวคุ้มครองเจ้าดีอยู่ซั่น
ถือบาปมันบ่
อืม
มันมันมันบ่เจ็บ
บ่เจ็บ
มันบ่แม่นคาดเจ็บนะมันเป็นคาดเสียเงินเสียเคราะห์
บ่บ่คาดคาดบ่เจ็บ ก็มีแนวคุ้มครองอยู่ใดว่าบ่มีก็มีอยู่แนวเครื่องรางของเฮาติดตามเฮาไป
โดย โดย
หยังลูก คุณอู้
เกิบ
เกิบ เกิบบักหลาอยู่ไสซะ
อยากใส่เกิบอันนี้
เกือบมีเคียงเดียวติ
จักถิ่มในใส่ลมเสาใส่อยู่
มีเกือบกิ่งเดียวเพิ่นว่า
นี่เด้นี่เด้
เด้นี่ เอ้า
นี่เอานี่เอา
เกิบก็ใหญ่กว่าตีน <laughs>
คูณก็เอามาไปกิน
อากาศก็ถือว่าดีมื้อนี้เนาะ
โดย
อ้า
กลับมาหนาวอีกมันร้อนหนาว
<laughs>
น้องหากะเซาเป็นไข้
บ่หรอกมาว่ามื้อเดียวก็แลดแล้วมาแล้ว
อืม
มันสิฮอดสงกรานต์แล้วเด้ คือว่าแบบ
คันสงกรานต์ยังหนาวสิบ่กล้าเล่นน้ำเลย
สามมื้อแล้วว่าฝนน่ะเนาะ
<laughs> คือว่ามันบ่เกี่ยวดอกกับมื้อนี้มัน
ฮ้อนหนาวก็เล่นได้คันยามเขาอยากเล่น
แม่น สมัยนี้มันยุคนี้มันเปลี่ยนไปเบิดแล้ว
เปลี่ยนมาแล้ว
อากาศนี่ก็ ปรับตัวนำบ่ทันพู้นแหละจักส่ำใดแล้ว
บัดร้อนบัดหนาว
โดย
ลูกก็ไข้สองสามคนยัง
อืม
หากะเซาน้องออนมื้อนั้นก็
โอ้ยว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่เรายังคือกัน
น้องออนเซามันเป็นน้องต่อ
<laughs> ผู้นี้เซาผู้นี้เป็นผู้นี้เซาผู้นี้เป็นติ อา แล้วเราก็เลยมีโอกาสเข้ามานำหมู่เราก็เลยเข้ามาเยี่ยมมายามอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะ
โดย
อืม
แสดงว่า
ใจละลายที่เขามาอัปเดตให้น้องออม
โดย <laughs> มีโอกาสเข้ามาอ่ามีแต่นั้นเด้อแม่เด้อเราขอตัวกลับเมือก็บ่ได้มีหยังมาต้อนรับฝากซ้ำมื้อนี้ขอโทษหลายๆมื้อหน้ามื้อในพู้นเนาะ
โดยโดยขอบใจหลาย
จั่งว่ากัน มีแต่คำอวยพร
โดย
อยู่ดีมีแรงเนาะคันอยู่ดีมีแรงนี่แหละก็รวยดอก
การเบายาวให้มีแนวคุ้มครอง
โดย
ให้รักษา
โดยโดย
ไปทางใดใครเดินทางปลอดภัย
สาธุเอ้ยสาธุเอ้าอยู่ดีมีแรงคือกันเนาะเอ้าสบายดีกันเด้อน้องอ้อมกับแม่โดยี
โอ้ยสบายด
โดย โอ้ ฝนตก ว้า หัวโล้นหัวเหลนก็มาเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้จักมาหยัง คนหัวโล้นหัวเหลนก็มา โอ้ทรายก็เนาะ ไหลไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย พอดีดินเจ็บเลยบัดนี้ เสาก็มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ดินบล็อกกับฝนตกใส่จะได้เป็นตะกออยู่บ่เนาะ สะหม้อยสะมีอยู่ เอ้าจั่งใดก็บ่ยาวสิขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะบัดนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ เปิดเข้าสู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยกันเบิดคู่สู่ทุกคนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะ อยากต่อเติม ครอบครัวของน้องอ้อมก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ถือว่ามีเสา <coughs> มีแห่มีทรายอยู่เนาะแล้วก็มีอ่าบล็อกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่ถือว่าครบเรื่องเหล็กเรื่องลาหลังคาไม้ก็ยังบ่ทันได้เนาะ ก็มีแต่ ฝากไว้พี่น้องพิจารณาเบิ่งพี่น้องเอ้ยสำหรับครอบครัวนี้เนาะ เอาจังไดก็ไปแล้วพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ่ยากคือเก่าเด้อสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดกุสุทุกคน